สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องจ๋าปะเราจะพาไปเก็บเห็ดนะคะ หลังจากฝนตกมาสองสามวัน ตอนนี้มีเห็ดขึ้นจ้าไปเลย อันนี้แอปเปิลจ้าหล่นลงมาเนี่ย นี่แอปเปิลสายพันธุ์นี้เปรี้ยวสะใจแบบมะม่วงเลยนะคะ ชื่อว่าฟิลิปป่าค่ะ ไป มาเลย เรามาเก็บกัน เอ่อ เมื่อกี้มาเดินดูหนึ่งรอบแล้วนะคะ แล้วก็เห็นมี baby จ้า นี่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  เห็นไหมคะ เห็น baby ไปด้วยกันไหม นี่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  เห็นไหมพี่น้อง นี่ นี่คือ baby เห็ดผึ้งขาลายจ้า อ่ะ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน เอาหญ้าออกก่อนเนาะ นี่ยังอวบเลย อวบอวบ อวบอันมาก อ่ะ เดี๋ยวจะให้น้องข้าวถือกล้องนะคะ เดี๋ยวข้าเส้นข้ามเอาหอเรือแคมรา เอากระมังถังโตมานะคะ นี่นี่ นี่ Så holder du den. På den måde. Holder fast, okay?
Vi skal ikke tage den nu.
Ja, ikke bevæger sig. Holder fast. โอ้ย คุณลูกก็
Så må jeg bare gøre sådan her.
Sådan, okay, okay. Så ikke så tæt på. Du bevæger. Du bevæger.
Jamen, det er fordi, jeg, jeg kan ikke holde sådan.
คุณลูกถือไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ จัดการเอง
Eller skal jeg så skære den?
ไหนไหน คุณแม่ก็จัดการแบบนี้นะคะ
Okay.
อยู่ไม่ลึกนะคะ อ้าว ไม่สวยแล้ว โอ้โห ด้านนี้อย่างสวยเลยพี่น้องจ๋า อย่างสวย แต่พอหมุนแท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 น ถูกกินไปแล้ว ซ่อมได้ไหม เดี๋ยวเราตัดเนาะอย่างนี้เลยนะคะ นี่ เอาอันนี้เขาไว้ใต้ดินอย่างนี้ ไว้ให้ปีหน้า นี่จ้า โอ้โห ด้านนี้ทำไงล่ะ ด้านนี้ก็ตัดอย่างนี้เนาะ เอารอยทากกินเนี่ยค่ะ ออกให้หมดจ้ะ โอ้โห โอ้โห อีกด้านหนึ่งสวยมากนะคะ นี่จ้ะ ด้านนี้อย่างสวยเลยนี่ สวยมาก ไป เราไปกันต่อค่ะ เห็นมีดอกใหญ่ตรงนี้นะ หลายดอกเลยค่ะ มาช้านะคะพี่น้อง บานโตไปหมดแล้วเนี่ย เสาร์อาทิตย์ไม่ได้มาดูนะคะ ดู นี่จ้ะ อยู่ข้างสระแซลมอนเนี่ย ดูสิคะ ดอกใหญ่ใหญ่ มีตรงนู้นอีกหนึ่งดอก นี่ อันนี้ก็ดอกใหญ่ใหญ่ อ้าว สงสัยจะเน่าไปหมดแล้ว อ๋อ ขายังแข็งอยู่นะคะ นี่ ว้าว ยังสวยอยู่นะ นี่ สวยอยู่ค่ะนี่ โห สวยสวย สวยเนาะ นอนด้วยนี่ นี่ นี่ เดี๋ยวเราเอาไป ไปตาขาตรงนู้นด้วยกันกับ อันนี้ปิดไว้ นี่ อย่างสวย ตรงนี้สามดอกเรียงรายเนี่ยค่ะ เก็บขึ้นมาก่อนนะคะ โอ้โห นี่ขา ขาก็โอเคอยู่นะ อยู่ลึกจ้ะ โอ้หัก โอ้โห ขาอยู่ลึกมาก นี่จ้ะ หักไปแล้ว นี่ ว้าว อ่ะ อันนี้หนอนกินไปแล้ว อันนี้ไม่มีขึ้นนะ อันนี้หนอนกินไปแล้ว ก็ ขาก็ยังดีอยู่นี่ อุ้ย พี่น้องจ๋า นี่ อยู่ใต้หญ้านี่ นี่จ้ะ เห็นไหมเสียวตกน้ำนะคะ โอ้โหอันนี้ อะไรกิน ดูสิคะ โอ้ยนี่ขาก็ลึกอยู่นะ นี่ โหดันขึ้นมาไม่ได้นะ งอแบบนี้เลยจ้ะนี่ โอ้เนี่ย โคนเขาอยู่นี่ ว้าว โคนอย่างลึกเลยพี่น้อง นี่ โคนอย่างลึกเลย เนี่ยค่ะ โคน ขึ้นมาไม่ได้อะนะ อยู่ใต้เนี่ย อันนี้อะไรกินหัวไปแล้ว นอน โอ้ย ดูน้องข้าวก็เล่นน้ำอยู่นั่น Hvis du what? Så går du ikke med mig, ikke også? อ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อน เด็กน้อยก็ สนุกสนานตาม
Jamen, det her, det er bare sjovt.
โอเค อย่า
Og lege flere nu.
ก็สิ
Nu fisker jeg.
พี่น้อง อันนี้ก็ใช่นะ แต่อันนี้คือ โอ้อันนี้คือเห็ดเหลือง ที่ เนี่ย เห็ดเหลืองเห็ดไข่ที่น้อง น้องกิรนาเก็บหรือเปล่า แต่พี่วันไม่แน่ใจ พี่วันก็ไม่ดูด้วย พี่วันไม่เก็บค่ะ เดี๋ยวลองดู ว่ามีอีกไหมนะคะ แถวนี้ คราวที่แล้วก็ได้ไปหลายดอกค่ะแถวนี้ค่ะ เราจะได้ ตัดขาทีเดียวพร้อมกันนะคะ แถวนี้ก็มีขึ้นค่ะ แต่ปีนี้ไม่ขึ้นนะคะ ปีนี้ขึ้นอยู่สองดอกเอง หรือว่าความชื้นยังไม่ถึงก็ได้ค่ะ เขาก็จะขึ้นอยู่ใต้เนาะมองไม่เห็น นี่ ไม่ได้ตัดหญ้านะคะ เพราะว่า ก็จะมีพวกเม่นพวกอะไรเขาก็หากินหญ้าอะไร ใต้นี่เราก็ปล่อยธรรมชาตินะคะ เนี่ยดูสิคะโพรง โพรงเม่นเขาก็เดินหนีนะคะ เราก็ปล่อยธรรมชาติค่ะ แบ่งกันอยู่อาศัยนะคะ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เขาก็น่ารักดีเดินเล่นจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งโอ้นั่นไง นั่นดอกหนึ่ง เนี่ยเห็ดอะไรไม่รู้ นี่ค่ะ ใช่ไหม นี่ไม่ใช่นะคะ ก็ทิ้งไป ไม่ใช่เห็ดผึ้งขาลายค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนี้ก็เคยมี ปีที่แล้วขึ้นมันกระจุกเลยนะคะ ตรงนี้ อ๋อ ปีนี้ยังไม่ขึ้นนะคะ ปีนี้ขึ้นตรงนี้ไปสามสี่ดอกค่ะ สงสัยหมดแล้ว เหมียวก็มานะ เหมียวตอนนี้อยู่เป็นเจ้าบ้านไปแล้วค่ะ ไม่ใช่แมวป่าแล้ว นี่ มา เดี๋ยวเรามาตัดขาเห็ดกัน วางกล้องแบบนี้ดีไหม แบบนี้ นี่จ้ะ โอ้โห จะซ่อมได้อีกไหมเนี่ย อันนี้เราก็ตัด
Se, hvad jeg har fundet, mor.
Ja. De kunne ikke lide, du skal ikke bære på den måde.
Det er jo misser.
Mis kunne ikke lide. Mamma, fortæl Mis kunne ikke lide, Lu.
Siger vi.
Ja.
Det kan ikke blive vand.
Nej. Eller når mis sur, mis kan bide dig. Og så når mis dig, så skal du have medicininjektion rundt om din mave. พี่น้องจ๋า โอ้โห จะได้อยู่ไหมเนี่ย นี่จ้ะ นี่เราตัดไปอย่างนี้เลยเนาะ แบบนี้นะคะ อีกขูดขูดเดี๋ยวไปขูดตรงที่บ้านแล้วกันตอนล้าง ไปขูดในบ้าน โอ้โห ตรงนี้สงสัยไม่ได้แล้วแหละ แต่อ่อนอยู่ค่ะ หลังคาหมวกอ่อนอยู่ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลาย หมวกน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่หมวกส้ม นี่ข้าง ข้างในเขาก็ยังดีอยู่ค่ะ เอาออกหน่อยแล้วกัน เพราะว่าน้ำ เขาดูดฟองน้ำเยอะค่ะ ข้างในดีอยู่ นี่จ้ะ เขาอยู่ พอดีเขาอยู่ใต้ ใต้หญ้าน้ำเยอะนะคะ นี่ถ้าเก็บไปนะ ค้างคืนก็จะดำแล้วค่ะ อันนี้เขายังไม่ดำ นี่ค่ะ นี่ สวย
Se, misen er lige derovre her.
อันนี้ก็จะ
Jeg slippede den fri derovre.
เดี๋ยว เห็ดผึ้งขาลายหมวกน้ำตาลนะคะ
Mami, så.
ที่นี่จะเรียกว่า Brun sklærørhat ค่ะ คือมันมีลายเป็นสเกลายนี่แหละเขาเรียกว่าสเกลนะคะ เหมือนสเกลภาษาอังกฤษนะคะ ปลามีเกล็ดเงี้ยค่ะ สเกล คุณแม่น้องข้าวเลาะฟองน้ำออกหน่อยเด้อ พอดีบางที่ต้มมันเมือกเยอะค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นอ่อนๆนะจะจะเอาไว้อยู่ แต่อันนี้คือ
Mm.
เขาค่อนข้างจะเกือบจะนั่นแล้วค่ะ เกือบจะแก่แล้ว แต่ก็ยังกินได้อยู่นะคะ แต่มันมันเมือกเยอะคุณแม่น้องข้าวไม่ค่อยชอบนั่นเอง ขายังแข็งอยู่ค่ะ
Mor, den får
ใช่ Vi går lige om lidt. อ่ะ gå ind ป่ะ gå ind.
Hej så. Min går lige ved dig.
Ja.
Lige ved siden af dig, den er ved at falde i vandet.
อือฮึ
Øj, den vil nok have de der svampe der.
อือฮึ อือฮึ
Jeg vil ikke gå ned i vandet. Missen kan nok ikke lide vand, vel?
Nej.
Kan missen lide vand? Hvad, mor?
Nej. Missen mere kunne ikke lide vand. Det er ikke som hund.
Ja. Kun siger, missen kunne lide vand, ikke?
อันนี้เละแล้วนะคะ
Altså mor.
Ja.
Ved, ved du, hvad for et navn mi, mi, missen får? Nu hedder den Missemiv.
Hvad?
Den hedder Missemiv.
Hvorfor det hedder Missemir?
Fordi jeg kender en historie, hvor en kat hedder Missemiv.
Okay. Er det?
Hej Missemiv. Hej Missemiv. Godt så, Missemiv. Jeg ved, hvorfor den tør komme helt hen til søen.
Ja. อันนี้ อันนี้สงสัยไม่ได้แล้วแหละ อันนี้น้ำเยอะจัดนะคะ
Den plejer ellers ikke
อันนี้ปิดไว้ค่ะ
at kunne lide vand.
อันนี้ ค่ะ อันนี้ปิด
Odderen er der.
บอ
Odderen. Kig.
บอ
Det er odderen.
Nej.
<laughs>
Kan du trykke stop til mamma? ไปเราไปกัน